กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ผมได้ยินคำว่าวิปัสสนาญาณมาหลายครั้ง อยากกราบเรียนถามว่าจริง ๆ แล้ววิปัสสนาญาณทั้ง 9 นั้นคืออะไรครับ
เป็นคำถามที่ดีนะโยม วิปัสสนาญาณเก้าหรือที่เรียกกันว่าญาณเก้าเป็นลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนา เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เพื่อให้ถึงพระนิพพานโดยลำดับ
หลวงพ่อคะ แสดงว่าญาณนี้ไม่ใช่ความรู้แบบวิชาทั่วไปใช่ไหมคะ
ถูกต้อง มันไม่ใช่ความรู้จากการท่องจำหรือการคิดเอาเอง แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นด้วยสมาธิ เมื่อจิตรู้ตามความเป็นจริงของรูปนามและไตรลักษณ์อย่างต่อเนื่อง ญาณเหล่านี้จะปรากฏโดยลำดับ 1. อุทยัพพญาณ รู้เห็นความเกิดดับของสภาพธรรม เช่นเวทนาเกิดขึ้นแล้วดับ รูปนามทั้งหลายเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ญาณแรกคืออุทยัพพญาณ โยมจะเห็นว่าสรรพสิ่งไม่เที่ยง แม้แต่ความคิดความรู้สึก ทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป
คล้ายๆกับเริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นานใช่ไหมครับ
ใช่เลย เริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งมาแล้วไป ไม่มีสิ่งใดควรยึดถือ 2. ภังญาณ ญาณที่รู้ชัดเจนว่าธรรมทั้งหลายดับเร็ว ไม่มีอะไรเที่ยงแท้มั่นคงเลย เมื่อจิตแหลมคมขึ้น จะเห็นภังคะคือการดับไปของธรรมทั้งหลายอย่างต่อเนื่อง เหมือนดูกระแสน้ำที่ไหลเร็วๆ ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง
ฟังดูน่าหวาดหวั่นเล็กน้อยนะคะ เหมือนโลกทั้งใบไม่มีที่ยึด
ถูกแล้วนี่แหละเป็นทางนำไปสู่การละปล่อย สามพยตุปัฏฐานญาณ ญาณที่เห็นอันตรายจากความไม่เที่ยงของสังขาร เมื่อจิตเห็นความดับอยู่ตลอด ก็จะเกิดภยตุปัฏฐานะ คือรู้สึกว่าสังขารทั้งหลายนี้มีแต่ภัย ไม่มีความปลอดภัยอยู่เลย
คล้ายๆกับเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้จริง
แม่นแล้วโยม ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าพึ่งได้ ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงสี่อาทีนวญาณ ญาณที่เห็นโทษของสังขารทั้งหลาย จากนั้นจะรู้ว่าสังขารนั้นนอกจากไม่เที่ยง ยังเป็นทุกข์และมีโทษ เช่นทำให้เกิดยึด เกิดหลง เกิดทุกข์ซ้ำๆ 5. นิพพิทาญาณ ญาณที่เบื่อหน่าย คลายกำหนัด ไม่หลงในสังขาร
แบบนี้ก็จะเริ่มหมดสนุกกับโลกแล้วสิคะ
ใช่แล้วโยม ไม่ใช่เบื่อเพราะโกรธ แต่เบื่อเพราะเข้าใจความจริง เหมือนคนที่เคยติดของหวาน แล้วรู้ว่ามันมีแต่พิษภัย ก็วางลงได้ 6. มุญจิตุกัมมตาญาณญาณที่ต้องการหลุดพ้น ต้องการวางเฉยจากสังขารทั้งปวง จิตจะเริ่มกระหาย การพ้นทุกข์ไม่ใช่หนีโลก แต่รู้ว่ามีทางออกจริง และอยากจะเดินไปทางนั้น 7. ปฏิสังขารญาณ ญาณที่พิจารณาวิธีปฏิบัติอย่างละเอียดรอบคอบ เมื่อมีความต้องการพ้น ก็จะไตร่ครวญอย่างละเอียด เช่นจิตคิดว่า เราควรทำอย่างไรต่อไป ควรปล่อยอย่างไร เหมือนนักรบเตรียมอาวุธก่อนศึกสุดท้าย 8. สังขารุเปกขาญาณ ญาณที่มีความวางเฉยในสังขารทั้งปวง สังขารุเปกขาญาณนั้นสงบจริง จิตไม่ดิ้นไม่หลง ไม่กลัว ไม่ยึดคือนิ่งดูรูปนาม เหมือนยืนริมฝั่งมองสายน้ำไหล โดยไม่ถูกดึงไป 9. อนุโลมญาณ ญาณสุดท้าย ก่อนถึงโลกุตตรญาณมรรคผล เป็นญาณแห่งความสอดคล้องไปสู่พระนิพพาน ญาณนี้เป็นจังหวะที่จิตพร้อมจะกระโดดข้ามห้วงสังสารวัฏคือพร้อมเข้าสู่โลกุตตรญาณหรือญาณที่เป็นมรรคผลนั่นเอง
ฟังแล้วเหมือนเป็นเส้นทางที่ยาวไกลมากเลยค่ะ
ใช่แล้วโยม แต่ก็เป็นหนทางที่แน่นอน เปรียบเหมือนทางชันขึ้นภูเขาแม้เหนื่อย แต่ทุกก้าวก็พาเราเข้าใกล้ยอดเขาแห่งความพ้นทุกข์ยิ่งขึ้น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ ผมจะหมั่นภาวนาเพื่อให้จิตเห็นความจริงตามที่หลวงพ่อเมตตาสอนครับ
ดีแล้วโยม จงเดินไปตามทาง อย่าหยุดกลางทาง แล้วสักวันหนึ่ง จิตจะรู้เองว่านิพพานมีจริง วิปัสสนาญาณพระพุทธทรงบัญญัติขึ้น ทรงแสดงถึงขั้นตอนของผู้เจริญวิปัสสนา จะได้เห็นผลตามลำดับขั้นๆ ไป สิ่งเหล่านี้จะปรากฏให้ผู้ปฏิบัติเห็นตามความเป็นจริง พูดง่ายๆ ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจะรู้เอง แม้จำชื่อไม่ได้ แต่ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติชื่อ ก็เพื่อพวกเรานี้แหละจะได้จำไว้บอกต่อรุ่นต่อไป เป็นทรงไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ ในการสืบต่อพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าพวกเราจะปฏิบัติยังไม่ถึงขั้นที่จะพอบรรลุได้ แต่การทรงไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ ก็เป็นบุญมากโขอยู่ และต้องขออนุโมทนาและดีใจอย่างยิ่งสำหรับผู้เจริญวิปัสสนาจนเข้าถึงวิปัสสนาญาณทั้ง 9 ได้ สาธุ